ครับมารับชมกันต่ออีกสักครู่ครับเพราะว่าผมตั้งใจจะไลฟ์ให้ชมบรรยากาศ ขบวนต่างๆนะครับ เมื่อสักครู่มีอินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดนึงครับก็เลยต้องเซตไลฟ์ใหม่ครับ โอเคมาเดินดูขบวนเรื่อยๆครับอันนี้เขา กำลังเคลื่อนการจราจรไปกลับรถนะครับไปวัดป่าเลไล นี้เป็นขบวนอำเภอบางปลาม้านะครับ ตอนนี้ผมจะเดินให้ชมบรรยากาศของขบวนต่างๆนะครับตอนนี้คือทั้ง10ขบวนแห่เทียนไปเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็คือจะกลับรถไปที่วัดป่าเลไลแล้วครับ เรามาชมบรรยากาศขบวนต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชมไปจนสุดแยกนู่นเลยครับว่าเจออำเภออะไรบ้างครับ สำหรับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปย้อนหลังให้ดูแล้วก็ภาพบรรยากาศให้ชมก็ติดตามชมได้ที่เพจเรารักสุพรรณบุรีครับ ก็วันนี้บรรยากาศผู้ชมมาชมขบวนแห่เทียนนะครับก็เยอะแยะเลยทีเดียวเต็มสองข้างทางเลยครับ เอาขอโทษนะครับเต็มหนึ่งข้างทางครับเพราะว่าเขาจัดให้ชมแค่ข้างเดียวครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทีมแอดมินเรารักสุพรรณบุรี พยายามสรรหาข้อมูลหาภาพบรรยากาศต่างๆมาให้ชมกันครับ อำเภอบางปลาม้านะครับ ต้นเทียนอำเภอบางปลาม้า เดินต่อไปครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆครับผมน่าจะพาให้ชมได้แค่ อำเภอบางปลาม้าที่เดียวแหละครับเพราะว่าขบวนอื่นคิดว่าน่าจะกลับรถกันไปแล้วครับ อันนี้เป็นอะไรนะครับวิถีชีวิต ชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ เมื่อสักครู่ที่ทุกท่านได้รับชมการแสดงไปแล้วสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ทราบนะครับว่ามีการแสดงอะไรอันนี้คือการแห่เทียนพรรษาสุพรรณบุรีปี 2560 ครับ ก็ น่าจะหมดแล้วนะฮะเพราะว่า สุดแล้วครับ โอเคก็คงขอจบคลิปไลฟ์การประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดสุพรรณบุรีปี 2560 ครับเพียงเท่านี้ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับเกือบ ประมาณ1,000 คน 1,100 คนเลย ก็ถ้าครั้งหน้ามี คลิป มีโทษนะครับมีบรรยากาศมีงานอะไรเราก็พยายามจะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับหรือว่ามีบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันตลอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจเรารักสุพรรณบุรีด้วยครับ ก็ในพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับที่มาร่วมกันไลฟ์ในครั้งนี้คือ เว็บไซต์เที่ยวไหนดี .com กับเพจเรารักแปดริ้วนะครับก็ขอบคุณด้วยครับ เรารักสุพรรณบุรีขอจบการไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สุขสำราญคนบางละมา ทั้งน้ำฟ้าอุดมสมบูรณ์ งามจุพูนผู้แซ่ผู้สาว เด่นเขินยาวสูงยาวอัดลาด ชายองอาจผมชายชาตรี สมศักดิ์ศรีควรบางประมา ยามพูดจาไพเราะควรหู
มีคำถามมาครับไปทางไหนต่อ ขบวนต้นเทียนจะอยู่ที่ตอนนี้ขบวนต้นเทียนจะกลับไปตั้งอยู่ที่วัดป่าเลไลที่ตัวเมืองสุพรรณนะครับสำหรับใครที่จะไปชมขบวนขอโทษนะครับไปชมต้นเทียนก็ไปชมได้ที่วัดป่าเลไลครับ โอเคมีถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ถ้าใครมาชมก็ต้องรีบไปชมหรอครับวัดป่าเลไลโอเคเรารักสุพรรณบุรีขอไปแล้วครับก็กล่าวลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับไว้โอกาสหน้าติดตามชมกันใหม่ครับสวัสดีครับ